แม่บ้านๆ เล่าเรื่องราวการเลี้ยงลูกสองคนที่เป็นเด็กสมาธิสั้น1คน และเด็กปกติ1คน ผ่านการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน เพื่อสังเกตพัฒนาการของลูก และนำกลับมาแก้ไขในวันต่อไป หวังว่าเรื่องราวของพวกเราจะพอเป็นประโยชน์ให้แก่แม่ๆ ที่มีลูกสมาธิสั้นเหมือนกัน ได้นำไปปรับใช้กับลูกๆของตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟัง รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้แม่ตื่นสาย ตื่นมาป๊าป๊าทำกับข้าวรอพวกเราแล้ว รักป๊าป๊าจัง สักพักน้องก็ตื่น วันนี้น้องขอกินโอวัลตินเป็นอาหารเช้า ช่วงเช้าพวกเราอยู่บ้าน แม่กับป๊าป๊าช่วยกันปลูกต้นไม้และจัดต้นไม้รอบบ้าน เพราะช่วงนี้หน้าฝน ต้นไม้โตเร็วมากเลยต้องจัดให้เข้าที่เข้าทาง โดยมีน้องเป็นผู้ช่วยจับอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ ส่วนพี่นั่งลุ้น ช่วงบ่ายพวกเราออกไปไหว้พญานาคที่ริมโขง ขากลับแวะห้าง น้องอยากดูหนัง แต่ไม่มีหนังที่เด็กสามารถดูได้ แล้วน้องก็เริ่มงอแงโวยวายและไม่ยอม มีงอนแม่ด้วย แม่เลยปล่อยน้อง ดีมีป๊าป๊าไปด้วย เด็กๆเลยไปหาป๊าป๊าหมด สักพักก็ออกไปเล่นบ้านบอล พอเล่นไปได้แป๊บหนึ่งน้องก็อยากออกมาเล่นของเล่นด้านนอก แต่แม่ห้ามไว้ บอกว่าเสียเงินเข้าไปแล้วต้องเล่นข้างใน น้องก็งอแง ส่วนพี่อยากได้ของเล่น แม่เลยให้ทั้งพี่ทั้งน้องออกมาจากบ้านบอล พี่ไปเลือกของเล่น แต่มีแต่ของราคาแพง แม่เลยบอกว่าแม่จะจ่ายให้แค่50 บาท ที่เหลือให้พี่จ่ายเอง พี่ตกลง แต่สุดท้ายพี่ก็ไม่ได้ซื้อของเล่นอันนั้น พวกเราเลยกลับบ้าน ตรงทางออกเจอร้านของเล่น แม่เลยพาแวะอีกรอบ พี่กับน้องได้ของเล่นชิ้นละ150 บาท โอเคค่ะ ราคานี้พอรับได้ พอขึ้นรถน้องก็เริ่มงอแงอีก อยากจะไปว่ายน้ำ และอยากจะกินข้าวปุ้น วันนี้แม่รู้สึกว่าน้องมีความงอแงเอาแต่ใจมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร สุดท้ายป๊าป๊าก็พาพวกเราไปหาซื้อข้าวปุ้นจนได้ น้องกินไป2จาน สงสัยจะหิวมากจริงๆ ช่วงเย็นแม่กับป๊าป๊านอนพักเพราะเหนื่อยมาก ตกค่ำมาน้องมาทวงว่าทำไมไม่พาไปว่ายน้ำ แม่บอกว่าแม่กับป๊าป๊าเพลียและหลับเลยไม่ได้ไป พี่บอกว่าทำไมวันนี้น้องงอแงจัง แม่ก็ว่างั้นแหละจ้ะ วันนี้พี่กลับไม่มีงอแงเลย สงสัยเป็นขั้วตรงข้าม ถ้าคนหนึ่งงอแงอีกคนจะไม่งอแง มนุษย์แม่ก็ชักจะเพลียๆ วันนี้เด็กๆอาบน้ำดึกเช่นเคย และน้องกินข้าวสองรอบ วันนี้น้องโดนป๊าป๊าดุเพราะน้องขึ้นเสียงใส่แม่ น้องเลยงอนป๊าป๊าไป และช่วงที่แม่อ่านบันทึกพี่ก็งอนแม่ไป เฮ้อ วันนี้ทำไมเรื่องราวมันเยอะแยะมากมายเสียจริงๆ สู้ๆนะมนุษย์แม่ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ